สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Venus Tarot 99 นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับคนวันอังคารนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 ค่ะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภโดยรวมนะคะ ในส่วนของการดูดวงครั้งนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงโดยกว้างเนาะให้กับคุณจำนวนมากๆเลยที่เกิดวันอังคารนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วก็อาจจะมีตรงกับเราบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเป็นไกด์ไลน์หรือดูเพื่อความบันเทิงเนาะยังไง ถ้าไม่ดียังไงก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ชาววันอังคารประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ วันอังคารนะคะ ช่วงนี้ จะเป็นคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อคิดถึงแม่อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าใครที่ทำงานอยู่ต่างที่ต่างแดนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนอยากกลับบ้านอยากไป เหมือนกับคิดอยู่ดีๆก็คิดถึงบ้านอะไรเงี้ยคิดถึงพ่อแม่อะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับ แล้วก็เป็นเหมือนรู้สึกเหงาๆเนาะเหมือนกับ รู้สึกเหมือนกับคิดอะไรนะคะ คิดอะไรเก่าๆวนๆเก่าๆอะไรเงี้ยเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะมีในลักษณะของ อยู่แดนไกลก็อาจจะอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยนะคะ เช่นต่างประเทศต่างแดน หรือบางคนทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็คิดอยากจะกลับบ้าน อยาก ไปหาพ่อหาแม่อะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ รู้สึกมีความคิดเหมือนกับ อยากเจอครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะ อยากเจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าเพื่อนเอ้ยโทษทีค่ะ เพื่อนเก่าแล้วก็บ้านแบบที่อยู่เคยอยู่เดิมๆอะไรเก่าๆอะไรเงี้ย มีความคิด ไปในเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยนะคะ ซะส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้ว ชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ก็ ยังไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงสักเท่าไหร่ มีบางคนแค่อยาก ได้ข่าวนะคะ ทางบ้านแบบ บางคนโทษทีนะพ่อแม่ไม่สบายอยากไปหาแต่ไปไม่ได้อะไรเงี้ยด้วยภาระหน้าที่สำหรับคนที่อยู่ไกลเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะขาดงานลางานยากอะไรเงี้ยแต่ว่ามีข่าวว่า ถ้าคนที่บ้านคนในครอบครัวไม่สบายนะคะ แต่ก็ไม่ถึงร้ายแรงเนาะแค่เป็นไข้ไม่สบายอะไรเงี้ยนะคะ คุณก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะ บางคนลูกไม่สบายอะไรเงี้ยพ่อแม่ไม่สบายปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยนะคะ หรือญาติพี่น้องอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดวงของชาวราเอ้ยโทษทีค่ะ ดวงของคนวันอังคารเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงนะคะ คุณเป็นคนเก่งทำงานได้อยู่แล้ว บางครั้งนะคะทำเยอะกว่านะคะทำเยอะกว่าคนอื่น บางครั้งทำอย่างหนึ่งก็ต้องไปทำอีกอย่างหนึ่งเพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะคะ แล้วก็คล่องนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการ เหมือนกับ ต้องคอย take care คนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกับบางคน คุณอาจจะได้รับมอบหมายจะให้หัวหน้ามอบหมายให้คุณดูแลคนใหม่ๆหรือสอนงานคนใหม่เงี้ยคุณก็จะรู้สึกเหนื่อยๆนะคะแต่เหมือนกับว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลคนใหม่ฝึกงานน้องใหม่อะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่า คุณเป็นคนเก่งนะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะไม่ว่าคุณมีปัญหาอะไรในเรื่องของการงานเนี่ยคุณสามารถที่จะผ่านไปได้นะคะแล้วก็ไม่ได้ เหมือนกับลำบาก บากเกินกว่าแรงคุณอยู่แล้วอะไรเงี้ยแค่นี้ทำได้นะจิ๊บจิ๊บอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้เพราะว่าการงานของคุณน่ะก็ถือว่าคุณเป็นคนเก่งที่ใครให้คุณทำอะไรคุณก็สามารถทำไปได้อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะเห็นเหมือนกับผลงานเรานะคะในช่วงนี้การงานเนี่ยนะคะสำหรับใครที่ทำงานค้าขายออนไลน์ต่างๆก็จะมีอยู่ในส่วนของ ออเดอร์เข้ามานะคะออเดอร์เก่าๆออเดอร์คนเก่าๆนะคะเข้ามานะคะรู้สึกว่าการงาน ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ต่างๆจะดีมากๆนะคะคนวันอังคารจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากในช่วงตุลาคมนี้เลย ทำให้การงานคุณดีขึ้นนะคะจากเดิมเดือนที่แล้วอาจจะเงียบเดือน2เดือนนะคะจะเรื่อยๆแต่เดือนนี้เหมือนพุ่งขึ้นออเดอร์เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็คนประจำก็งานก็จะโดดเด่นในลักษณะของได้มอบหมายนะคะเหนื่อยขึ้นแต่ว่าทำให้คุณได้โชว์นะคะฝีมือหรือการทำงานคุณให้คนอื่นเห็นให้หัวหน้างานเห็นให้เขาเหมือนกับ รู้ว่าคุณมีความสามารถคุณทำได้อะไรเงี้ยนะคะเป็นช่วงเหมือนกับผู้ใหญ่อาจจะดูคุณอยู่นะคะแต่อาจจะไม่ต้องยังไม่ถึงขั้นที่ว่าต้องได้ตำแหน่งนะคะหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงตุลาแต่เป็นในลักษณะของผู้ใหญ่ดูผลงานคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะก็ถือว่าไม่แน่เนาะ ภายในสิ้นปีคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้เงินเดือนที่เยอะขึ้นนะคะผลงานของคุณถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะคุณเป็นคนเก่งเนาะแต่เหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยแบบ2เท่าเลยทีเดียวในช่วงตุลาคมนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะการเงินช่วงนี้เก็บเงินดีมากนะคะได้มานิดได้มาน้อยก็เก็บได้มาเยอะก็เก็บนะคะช่วงนี้คุณรู้สึกเหมือนกับ มีแรงผลักดันมีแรงเหมือนกับวางแผนอนาคตนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีครอบครัวกำลังท้องกำลังอะไรเงี้ยนะคะวางแผนให้ลูกได้ในอนาคตก็เลยมีการเก็บเงินบางคนที่ผ่านมาจะ ชอบ ช็อป CF ของต่างๆนะคะจ่ายไปเยอะมากช่วงนี้ก็อาจจะ มันลดลงนะคะทำให้คุณมีรายรับมากขึ้นหรือเงินเก็บมากขึ้นไม่น่าห่วงค่ะนะคะการเงินของคุณนะคะ ช่วงนี้เก็บเงินนะคะแต่ต้องระมัดระวังคนมาถามยืมนะคะแต่คุณเป็นคนที่ดูคนเป็นเนาะใครที่เข้ามายืมคุณก็จะ ปฏิเสธว่าไม่มีไว้ก่อนทั้งที่บางครั้งคุณก็มีแหละนะคะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเพราะว่า คนวันอังคารถ้า ถ้าคนเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ก็จะเป็นคนที่หวังผลประโยชน์กับเรานะคะ หรือบางคนต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะคะ ต่อลับหลังนินทาเราแต่ต่อหน้ามาถ่ายยืมเงินอะไรเงี้ยขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะนี้ก็ไม่ใช่คนไกลหรอกนะคะ เพื่อนๆที่ทำงานหรือเพื่อนๆรอบข้างนั่นแหละนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการนินทาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะยังไงเดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยไปเองนะคะ ใครที่พูด ใส่ร้ายเราหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ คล้ายๆกับแพ้ภัยไปเดี๋ยวก็ นะคะ เดี๋ยวเรื่องมันก็ ถ้ามันไม่ใช่ความจริงนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของเข้าไปหาเขาไม่ได้เข้ามาหาเรานะคะ ถือว่าการงานการเงินดีค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก คนโสดนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาแต่จะเป็นคนเจ้าชู้เนาะหรือเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังนะคะ แต่จะมีคนเข้ามาบางคนมากกว่า1คนนะคะ ยังไงก็ดูดีๆแล้วกันนะคะ เพราะว่า เหมือนกับ เราอาจจะไปเข้าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้หรือคบหลายคนนะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นนะคะ มันอาจจะดูไม่ดีแต่ถ้าเขาได้คบแล้วนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นคนไม่ดีเนาะเขาอาจจะมีอดีตที่ไม่ดีหรือเขาก็ยังไม่ทันได้เลือกใครเขาก็จะคบไปหลายคนเหมือนเรานี่แหละนะคะ บางครั้งเรายังไม่แน่ใจเราก็พูดคุยหลายคนนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เข้ามานี่แต่มีเกณฑ์คนเข้ามา แต่ถือว่าต้องดูให้ดีๆแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่า คนที่เข้ามาน่ะจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ เลือกนะคะ เลือกเลยทีเดียว มันก็เลยเหมือนกับคนเจ้าชู้อะค่ะคบหลายคนเขาก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ แต่ในอนาคตจะเลือกคุณก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คุยไปก่อนนะคะ คุยไปก่อนคุยไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นคนลักษณะที่เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าเราหรือเท่าเรานี่แหละนะคะอายุเยอะกว่าหรือเท่าเรานะคะ แล้วก็รูปร่างลักษณะคล้ายๆกันนะคะถ้าคุณเป็นคนผอมเขาคนผอมก็จะเข้ามา แต่ถ้าคุณเป็นคนท้วมนะคะ คนท้วมก็จะเข้ามาประมาณเนี้ยนะคะ ก็ถือว่าคุยกันได้นะคะ เหมือนเพื่อนกันนะคะคบกันเหมือนเพื่อนกันมากกว่านะคะก็เป็นลักษณะนี้เนาะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้คนโสดนะคะ คนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ที่คบกันนะคะโอ้โหโดดเด่นนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ ช่วงนี้เคลียร์ได้นะคะ เหมือนกับเอาพูดอะไรนะคะ แฟนคอยตามพูดอะไรแฟนเอาใจนะคะ ช่วงนี้เอาใจเป็นพิเศษนะคะ จะมีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกันนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันนั่นนี่นั่นนะคะ หรือบางคนอาจจะไป พาไปออกนะคะ เหมือนกับไปให้พบญาตินะคะ ญาติเราหรือญาติเขาก็ได้นะคะ เหมือนกับจะเปิดตัวอะไรเงี้ย จากใครที่คบมากันระยะหนึ่งแล้ว หรือคุยกันมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้มีความเข้าอกเข้าใจกันดีรักกันดีนะคะ แฟนก็เอาใจใส่ดีนะคะ เราก็เอาใจใส่แฟนดีนะคะ จากที่ผ่านมาจะ ต่างคนต่างเหมือนกับเฉยๆนิ่งๆนะคะ แต่ช่วงนี้ มันรู้สึกรักกันมากอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าดีนะคะบางคนอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะถ้าพร้อมเนาะมีข่าวดีเรื่องบุตรนะคะถ้าไม่พร้อมก็ระมัดระวังนะคะมีเกณฑ์มีตั้งครรภ์ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะค่ะแล้วก็ในส่วนของคนที่ แต่งงานแล้วนะคะคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไปได้เรื่อยๆยังไม่มีอะไรที่สวีทหวือหวามากนะคะแต่บางคนอาจจะต้อง เหมือนกับลักษณะที่คู่นะคะคู่ไม่สบายนะคะคู่ไม่สบายอันนี้ก็ต้องช่วงนี้ก็เหมือนต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ คู่มีโรคประจำตัวต้องทำการรักษานะคะผ่าตัดบำบัดอะไรเงี้ยบางคน ก็เลยบางคนมีคู่แบบคนอายุเยอะอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นโรคชราอะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลแฟนเป็นพิเศษนะคะช่วงนี้ก็ถือว่า ความรักยังไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่ามีเกณฑ์คู่ไม่สบายหรืออาจจะกลับกันเราไม่สบายก็ได้มันมีต้องดูแลใครคนใดคนหนึ่งนะคะมันก็เลยทำให้เหมือนกับการงานต้องลางานต้องไม่มีเวลาให้การทำงานเต็มที่เราก็ต้องมาดูแลคู่ของเราหรือดูแลตัวเองอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้ในช่วงตุลาคมวันอังคารเนาะแต่ความรักก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงนะคะใครที่ทะเลาะกันก็จะมีเกณฑ์กลับมาคุยกันนะคะใครที่เลิกกันนะคะยังไม่ได้หรอกนะคะยังต้องกลับมาเคลียร์กันอยู่นะคะถ้ามีการหย่าร้างอะไรเงี้ยนะคะยังไม่ได้หย่านะคะ แล้วก็ ในส่วนของโชคลาภนะคะโชคลาภจะไม่ได้จากการเสี่ยงแต่จะได้จากญาติผู้ใหญ่ให้มีคนอุปถัมภ์มีคน คอยช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่รอคอยอะไรไว้ยังต้องรอไปก่อนนะคะอย่างเช่นรอเงินรอเรื่องต่างๆนะคะจะรอนานนิดนึงแต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จเนาะแต่รอนานนะคะ โชคลาภเนี่ยก็พอมีบ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นแต่ก็จะมีในเรื่องของความฝันหรือไปเจอรถอุบัติเหตุก็ให้โชคได้นะคะรถคันสีแดงนะคะให้โชคเนาะค่ะแล้วก็การเดินทางตั๋วต่างๆให้โชคได้นะคะแต่ไม่ได้เยอะเนาะพอประมาณนะคะแต่คุณจะมีโชคในเรื่องของการงานหรือคนอุปถัมภ์มากกว่าโดดเด่นอย่างนี้นะคะ บางคนอาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมลงทุนการใหม่ๆหรือผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือไปขอ ให้ผู้ใหญ่นะไม่ว่าพ่อแม่นะพี่น้องทางคุณหรือทางแฟน ให้การช่วยเหลือเรื่องของการงานเนี่ยเขาก็จะช่วยนะคะในช่วงตุลาคมถือว่า มีคนอุปถัมภ์ละกันนะคะมีคนอุปถัมภ์หรือบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นแฟนอุปถัมภ์ก็ได้หรือบางคู่อาจจะมีในลักษณะของได้มรดกนะคะจาก ตัวเรานี่แหละนะคะเหมือนกับพ่อแม่ให้หรือบางคนก็อาจจะได้มรดกจากคู่นะคะให้มามันเหมือนมีทุนนะคะเพื่อจะ ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะทุนที่ได้มาจากการอุปถัมภ์นะคะอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าได้โชคเหมือนกันแต่จะไม่ได้เสียง 100% แต่โชคจากเหมือนกับโชคใหญ่ได้เป็นอสังหาริมทรัพย์ได้เป็นเหมือนกับ บ้านที่ดินอย่างเงี้ยก็ได้นะคะไม่ได้หมายถึงจะได้เงินอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเกินไปแล้วนะคะดวงของคุณมีเกณฑ์ไม่สบายถ้าคุณสบายดีก็จะเป็นคู่ของคุณนะคะเหมือนกับมันจะ นั่นมันจะเหมือนกับ ปรับเปลี่ยนนะคะบางคนจะมีในเรื่องของแฟนไม่สบายหรือเราไม่สบายก็ได้มันอาจจะเป็นกลับกันก็ได้นะคะเหมือน นั่นแหละนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการหกล้มนะคะหรือการข้อเท้าพลิกอะไรเงี้ยนะคะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากคนวันอังคารเนี่ยช่วงย้อนนี้จะเห็นในเรื่องของการเดินนะคะต้องเดินระมัดระวังนิดนึงอาจจะไปสะดุดนั่นสะดุดนี่หรือล้มหรือ เท้านะคะพลิกแพงอะไรเงี้ยเหมือนกับจะทำให้เดินขากระปุกกระปุกอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้เนาะต้องระวังอุบัติเหตุอย่างนี้นิดนึงแต่ ในเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายมากๆยังไม่เห็นนะคะจะเป็นลักษณะนี้ซะมากกว่านะคะแต่ถ้า เป็นไม่สบายที่ต้องดูแลก็จะเป็นคู่ของเรานะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางนะคะชาววันอังคารในช่วงตุลาคมนี้เกณฑ์เดินทางนะคะอาจจะเดินทางไม่ได้ไกลมากนะคะก็เดินทางไปเที่ยวหรือเดินทางไปพบญาติผู้ใหญ่เดินทางไป เหมือนกับธุระอะไรเงี้ยนะคะด่วนอะไรเงี้ยนะคะมีเกณฑ์นะคะเดินทางกระทันหันอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาววันอังคาร ประจำเดือนตุลาคมนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะจะได้ทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ